ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก กินเที่ยว
ช่วงเฮียซงเล่งหงชวนชิม สนับสนุนโดย น้ำดื่มสยามซักอึกไหม ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรรสชาติดี มีประโยชน์ ราคาย่อมเยา หาซื้อได้ที่บิ๊กซีและโกลเด้นเพรสทุกสาขา เครื่องดื่มชาดอกคำฝอยชนิดซองแช่ ตราบ้านสมุนไพรรสชาติดี มีประโยชน์ มีจำหน่ายที่ท็อปบิ๊กซีและโกลเด้นเพรสทุกสาขาภัตตาคารเล่งหงพระราม2และสุขุมวิท 62 ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วที่เปิดมากว่า 45 ปี
ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the world
ครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับช่วงเฮียสงเล่งหงชวนชิมอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับเฮียสงเล่งหงจะพาท่านผู้ชมครับ มาพบกับอีกหนึ่งร้านอาหารนะครับ ที่คนไทยเราเนี่ยรู้จักกันมากมายเลยนะครับ ที่ร้านแห่งนี้ครับเขาบอกว่าเป็นร้านซึ่งมีประธานาธิบดีของไต้หวันนะครับ มารับประทานที่นี่ถึง 5 คนแล้วนะครับ ร้านนี้เป็นร้านที่เขา create อาหารนี่นะครับ เอาผลไม้ผสมกับอาหารจีนนะครับ จนออกมาเป็นเมนูที่อร่อยเหลือเชื่อเลยครับ เมนูแรกที่อยู่ด้านหน้าผมนี้ก็คือมะม่วงสุกมารับประทานกับเห็ดหอมชิ้นใหญ่ ๆ เลยนะครับ แล้วก็ไปต้มแบบสูตรของคนจีนนะครับ เมนูนี้อาหารคาวกับอาหารหวานอยู่ด้วยกัน เมนูที่2ครับเขาบอกว่าเขาเอาลูกพีชมาผสมกับมะระที่เราต้มกับน้ำแกงเนี่ยนะครับ มาผัดกับไข่เค็มโปะอยู่ด้านบนของลูกพีชนะครับ นั่นก็คือเมนูที่เขา create ขึ้นมานะครับ เมนูต่อไปสับปะรดผัดกับเนื้อหมูนะครับ ผัดแบบรสชาติเผ็ดๆ แล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมกับสับปะรด ต่อไปก็คือเขาผัดฟักทองนะครับ แล้วก็โปะหน้าด้านบนไข่ขาว แล้วก็บนสุด1ลูกก็คือบ๊วยดองครับผม เมนูสุดท้ายที่เขาบอกว่าดังมากๆ ชื่อเมนูของเขาก็คือจงทงหวีนะครับ ก็คือ ปลา ประธานาธิบดีครับผม ปลาชนิดนี้มีชื่อของเขาเอง แต่หลังจากที่ท่านประธานาธิบดีเจียงไคเชกครับ ได้รับประทานปลาตัวนี้แล้วชอบมากๆ เรียกว่าเป็นอาหารโปรดของท่านเลย คนไต้หวันก็เลยเรียกชื่อปลาชนิดนี้ว่าจงทงหวีก็คือ ปลาท่านประธานาธิบดีครับ ทั้งหมดนี้คือเมนูที่ขึ้นชื่อของร้านอาหาร ถ้าว่าท่านผู้ชมชมรายการในวันนี้ ถ้าอยากจะได้ข้อมูลก็ลองไปหาได้จากการท่องเที่ยวของไต้หวันเขานะครับ เอาละครับว่ากันมาเยอะแยะแล้ว เรามาชิมกันดีกว่าว่า เมนูซึ่งเขาผสมผสานไม่ว่าจะเป็นผลไม้กับอาหารจีน มันเข้ากันได้ดีหรือเปล่า ต้องมาชิมกันครับผม
毋是逐家人乌乱转。清朝开始就真有名，浸过到这阵犹阁伫流汗。温泉中的温泉，毋是逐家人伫操蛋。日本仔时代穿到今。
มาที่เมนูแรกเลยครับเห็ดหอมกับมะม่วงลองชิมดู แล้วเรามารับประทานกับมะม่วงครับมันจะเข้ากันได้ไหม มะม่วงก็หอมหวานมากท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อว่าเมนูหวานกับคาวมันจะเข้ากันได้ขนาดนี้ครับท่านผู้ชมเมนูต่อไปครับมะระผัดไข่เค็ม มีกลิ่นของหอมด้วยนะครับไข่เค็มมะระโอ้โหสุดยอดเลยลองกินกับลูกพีชเข้าไปด้วยมันจะเป็นยังไง ท่านผู้ชมครับร้านนี้ไม่ธรรมดาครับเข้ากันได้ดีเป็นอย่างยิ่งเลยโอ้โหมิน่าล่ะครับประธานาธิบดีของไต้หวันมาทานที่นี่5 คนละมาที่เมนูต่อไปเลยดีกว่านั่นก็คือเนื้อหมูผัดซอสพริกนะครับ เป็นเมนูที่คนไทยต้องถูกใจแน่ที่นี่เขาเอาสับปะรดมาใส่กับซอสเปรี้ยวหวานเข้ากันดีจริงๆเลยครับเรามาลองดูว่าผัดฟักทองของเขา จะเป็นยังไงบ้างได้เกี่ยมบ๊วยเป็นที่เรียบร้อยกับไข่ขาว ใส่ฟักทองเข้าไป ดูซิว่า เข้ากันได้ดีไหม ออกเป็นผลไม้กับอาหารคาวขึ้นมาทันทีเลย ยอมรับร้านนี้คน create นี่เหนือชั้น ท่านผู้ชมอยากทราบไหมครับว่าทำไมร้านอาหารแห่งนี้ทำไมถึง create อาหารได้ดีขนาดนี้เพราะว่าภรรยาของเจ้าของร้านแห่งนี้ครับเป็น artist ครับผมจะเห็นได้ว่าร้านนี้นะครับนอกจากขายอาหารแล้วมีของที่เป็น art เหมือน art gallery ไว้ขายให้แก่ท่านผู้ชมที่ชมรายการแล้วก็มาทานอาหารก็ได้เดี๋ยวเรามาเจอกับเมนูสุดท้ายเป็นปลาที่ท่านประธานาธิบดีเจียงไคเชกเนี่ยทานครั้งแรกปุ๊บบอกว่าชอบมากแล้วก็รับประทานมาตลอดเลย โอ้โหท่านผู้ชมปลาที่ท่านประธานเจียงไคเชกชอบก็อร่อยอยู่แล้ว มาเจอกับการนึ่งของเขาแล้วก็น้ำซอสของร้านนี้ขอบอกว่าเมนูทุกเมนูที่ค่ำคืนนี้กินเที่ยวอราวเดอะเวิลด์กับเฮียซงเล่งหงได้มาสัมผัสสุดยอดจริงๆ
是人海人山，头家大趁钱，观光旅客，大家心欢意满。
ท่านผู้ชมครับแหมรายการกินเที่ยวอราวเดอะเวิลด์ในวันนี้นะครับอาหารก็อร่อยเที่ยวก็สนุกนะครับต้องขอขอบคุณครับเจ้าของร้านใจดีนะครับที่มอบอาหารมื้อใหญ่แล้วก็เป็นเมนูซึ่งเฮียซงเล่งหงก็เคยรับประทานเป็นครั้งแรกแต่เป็นประสบการณ์ชีวิตครั้งหนึ่งที่ อร่อยมากๆก่อนจะจากไปวันนี้ครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีครับบริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัดครับไดมอนด์ชัยฮอลิเดย์ครับน้ำดื่มสยามที่เฮียซงเล่งหงไปไหนก็พกไปด้วยนะครับชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพรชาสำหรับคนที่เป็นความดันสูงหาซื้อได้ที่บิ๊กซีทุกสาขานะครับแล้วก็ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรดื่มไล่ลมแม่ ดื่มดีครับไปหาซื้อได้ที่บิ๊กซีทุกสาขานะครับปิดท้ายด้วยภัตตาคารเล่งหงพระราม2และสุขุมวิท62ครับภัตตาคารของครอบครัวผมเองครับรับรองว่าอาหารแต้จิ๋วของเราต้องอร่อยแน่นอนถ้าว่าสนใจรับประทานอาหารแต้จิ๋วก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับวันนี้กินเที่ยวอราวเดอะเวิลด์ที่ไต้หวันกับผมครับเฮียซงจากภัตตาคารเล่งหง ขอบอกว่ามีความสุขมากหวังว่าท่านผู้ชมชมรายการแล้วจะมีความสุขร่วมไปกับเฮียซงนะครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาเฮียซงเล่งหงต้องลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ